วัยรุ่นฟ้องตำรวจหลังถูกช็อตกว่า 40 ครั้ง ภาพวิดีโอที่น่ากลัวจากเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แสดงถึงช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ช็อตผู้ต้องสงสัยวัยรุ่นกว่า 40 ครั้ง จอร์แดน นอริส วัย 18 ปี ได้ถูกฝากขังในข้อหามีอาวุธและยาเสพติดในครอบครอง แต่ต่อมาได้ถูกลดข้อหาเป็นทำร้ายร่างกายและถูกปรับ 35,000 บาท เจ้าหน้าที่ของ CHEATHAM COUNTY กล่าวว่า จอร์แดนได้ขัดขืนการจับกุม ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นจะต้องยิงเขาด้วยปืนช็อตไฟฟ้า จอร์แดนซึ่งขณะนี้มีอายุ 19 ปี ได้ยื่นฟ้องว่าเจ้าหน้าที่ได้ใช้อำนาจเกินควร เพราะว่านอกจากเขาจะถูกมัดกับเก้าอี้นานถึง 3 ชั่วโมงแล้ว เขายังถูกตำรวจช็อตมากกว่า 40 ครั้ง ก่อนจะถูกประกันตัวออกมาหลังถูกจำคุกนาน 2 สัปดาห์ สิ่งที่น่าสยองมากกว่านั้นก็คือ เจ้าหน้าที่ในวิดีโอได้ตะโกนซ้ำๆว่า ผมจะยิงไปจนกว่าแบตจะหมด ไมค์ บรีดเลิฟ นายอำเภอได้ออกมาแถลงว่ายังไม่ได้ดูรายงาน และได้ขอวิดีโอจากอีกฝ่ายแล้ว ก่อนจะดำเนินการตรวจสอบต่อไป เจ้าหน้าที่ 3 นายในวิดีโอถูกสั่งพักงาน